สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆที่เข้ามารับชมในรายการ Truck Only Tuning and Dress Up นะครับ เสาร์นี้ต้องบอกเลยว่าพิเศษหน่อยครับสำหรับคนที่เรียกร้องในกระแสของ REVO Toyota REVO หาดูกันได้น้อยนะครับสำหรับรถสายแต่งนี่เลยครับ วันนี้ผม ได้รับเกียรติจากทาง พี ไอ ครับเขายินดีแล้วก็เขาอุตส่าห์ขับรถมาไกลเลยครับ จากเดินทางจากสตูครับ เข้ามาให้เราได้ชมกันนะครับ โอ้โหเนี่ย รถทั้งคันเนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นความใฝ่ฝันของเขาเลย เขาอยากจะมีรถคอก จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้บรรทุกอะไรหรอกครับ แต่โดยจุดประสงค์เขาเขาว่าทำรถคันนี้มาเพื่อที่ว่า ใช้ขับเดินทางไกล แต่ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่ารถคันนี้เขาเป็นโบคู่และใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันทั้งหมด ที่จะใช้ในนามคำว่ารถคอก จะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างและ งบประมาณของคำว่ารถคอก รวมไปถึงการจัดสรรการปรับเซตรถการแต่งรถของทาง พี ไอ และไอเดียที่เสนอให้กับทาง เอช พี ดี ทำห้องเครื่อง เขาว่าห้องเครื่องตัวนี้เป็นเซตที่สองแล้ว แต่ราคาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ไอกันครับ สวัสดีครับพี่ไอซ์
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหเขาบอกเป็นหนุ่มขี้อายเลย
ไม่เคยออกรายการเลยพี่
ไม่เข้ารายการเลยนะ
ใช่ครับ
พี่ไอซ์วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เอารถมาให้ผมได้ดูกันและหลายๆคนก็อยากจะดูกับรถคันนี้อยู่พี่ไอซ์เป็นไง รถคันนี้ประทับใจไหม
ประทับใจพี่เป็นคนชอบรถรั้ว
เป็นคนชอบรถรั้ว
แล้วเราเองก็ขายผักส่งผักอะไรประมาณนี้ครับ
ผมตามมานะผมตามนะรถคันนี้ผมติดตามมาตั้งแต่ตอนผมเข้ามาหาพี่ตาลแล้วผมบอกว่าเฮ้ยพี่รถคันนี้เสร็จเมื่อไหร่บอกผมด้วยเออแล้วรถคันนี้สวยสวยจริงไอเดียพี่ไอซ์ใส่อะไรมาไปบ้างครับสื่อสารกับพี่ตาลยังไงอะไรยังไงถึงจะได้รถสวยๆอย่างนี้มา
แต่พี่ คืออยากได้โปรเจกต์ทำรถคอกเทอร์โบคู่แต่คือทำยังไงให้มันวิ่งได้ พอทุกอย่างมันต้อง match กันหมดอะพี่เทอร์โบคู่นะ ก็เลย
คือเราเสียเงินไปทั้งทีเราต้องใช้งานจริงได้เนาะ
ใช่พี่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ารถคันนี้พี่ไอซ์มีความรักจริงๆกับรถคันนี้เห็นว่าออกรถมาป้ายแดงเป็นไง่
รัก อาทำตั้งแต่แปดสิบกิโลแรกอะครับขับจากเพชรบุรีออกจากศูนย์มาก็ไปทำที่ธนูทองก็คือ ชุดพวกคาร์บอนพวกนี้ครับ ก็คือเป็นประตูเป็นแก้ม
ให้เอ็มธนูทองจัดเลย
ใช่ครับ
ทั้งหัวเลยเหรอพี่ไอซ์
ทั้งหัวครับคือออกมาเป็น REVO ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ไปตัดต่อกันชนอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ไฟก็แท้ คือทุก คันแรกเนี่ยคันแรกๆครับพี่
โอ
คัน้แรกๆเลยที่ว่าที่ว่าทำที่ธนูทองนะ
คือทั้งหมดเลยนะที่เราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นประตู
แล้ว ใช่ครับเนี่ย
แก้มแก้มอันนี้เป็นงานหุ้ม
หุ้มหมดเลยครับหุ้มหุ้มทุกอย่างคือทุกอย่างใช้เป็นงานหุ้มหมดเลย
อ๋อ ครับ แล้วฝากระโปรงก่อนหน้านี้เป็นใสไหม
ธรรมดาไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้งานก็
มาเปลี่ยนทีหลัง
ใช่ครับสั่งสร้างขึ้นมา
งานสร้างเนาะ
ใช่
โอ้อันนี้คือมาเป็นลูกคอยตามหลังจากที่เราทำห้องเครื่องไป
ใช่ครับใช่ใช่
น่านี่เลยองค์ประกอบแน่นอนผมต้องถามอยู่ประจำว่าองค์ประกอบของรถคอก สตาร์ทเริ่มต้นแพงไหม
องค์ประกอบครับ ก็
สำหรับการที่จะต้องเป็นรถคอก
ถ้าจะขับรถคอก ต้องมีเงินแบบก็คือแสนต้นๆครับ
แสนต้นต้น
ใช่รั้วเพลาแหนบ
ได้ชื่อว่ารถคอก
ใช่
พี่ไอ้ขอดูหน่อยว่าองค์ประกอบหลักๆของรถคอกมันจะมีอะไรบ้าง
ครับหลักๆของรถคอกก็น่าจะเป็นรั้วครับ
แน่นอนจะต้องมีรั้ว
ใช่ แล้วก็เพลาครับ
อ๋อ
เพลา
บอกรายละเอียดมันนิดนึงครับพี่
เพลามันมีหลายหลายอย่างที่มันมีสามสิบสามสองแต่ผมเลือกสามสอง
ทำสองสามสิบคืออะไรอะพี่ไอ้
สามสามสามสองก็คือหัวเพลามันจะยาวออกมาหน่อย แล้วก็
อ๋อยางก็จะล้นออกมาอ๋อคือเหมือนเป็นเขาเรียกว่า
กระทะมันจะล้นใช่ครับ
วัดฐานล้อ
ใช่ครับแต่คือผมที่เลือกใช้สามสิบเพราะว่าผมเป็นคนชอบรถแบบแนวเดฟๆคือ
สามสิบกับสามสอง อ๋อ
ให้มันแบบ
ดู fitment ให้มันดูแบบเสมอกัน
เสมอ ใช่ครับเสมอหมดใช่ครับ
ไม่ชอบล้อล้นอะไรมากมาย
ใช่ครับ แล้วอย่าง
ล้อล้อยางเป็นขอบสิบห้าใช่ไหม
ใช่ครับของของสิบห้าครับ เอ็กซ์ ซี ดี
โอ้เห็นเขาว่ายางยี่ห้อเนี้ยหรือว่ายางรุ่นเนี้ยครับ
มา
เขาจะต้องสำหรับสายรถคอกคือจะต้องเป็นพวกยางเบอร์นี้เลยเหรอครับ
ใช่
รถพี่ไอซ์นะครับ ใส่ยางขอบสิบห้าแสดงว่าวิ่งระยะไกล
ระยะไกลครับวิ่งใช่
ใช่ไหมเขาว่าสิบสี่นี่คือจะเป็นระยะใกล้
วิ่งระยะไกล มันถามว่าสิบสี่สิบห้าวิ่งได้หมดวิ่งได้ใกล้ไกลก็วิ่งได้มันกว้าง
ด้วยทรง
ใช่มันใหญ่
ด้วยทรงและได้ซุ้ม
ใช่ครับ
อ่ามันก็เลยทำให้เราต้องใส่ขอบสิบห้า
และอย่างสิบสี่เขาทำกันเยอะด้วยก็เลยลองทำสิบห้าดู
อันนี้ เออ
คือทำให้มันลงตัวมากที่สุดอะพี่
แสดงว่าก็ไม่คงไม่ได้เป็นชุดแรกหรือว่า
ก็ชุดที่สองครับ
ชุดที่สองเนาะ
ครับ
แล้วรั้วองค์ประกอบของรั้วอันนี้ก็ไม่ได้เป็นรั้ว ธรรมดา
รถรั้วที่ว่าแตะกอนอ่ะคือสมัยก่อนรั้วมันก็จะมีแค่นี้ นี่แค่นี้ก็คือสุดของรั้วแล้วก็คือจะเป็นเสาคู่อะไรประมาณนี้พี่
อ๋อมันมีลูกเล่นเหรอ
ใช่แตะกอนอ่ะแตะกอนผมจะเล่าให้ฟังว่า อ่ารั้วไม่มีเลดใช่ป่ะแล้วต่อไปก็
อ่า
หัว อ่าเป็นเป็นตะเล็กมีแต่หัวเลดอย่างเงี้ยแล้วอีกหน่อยก็มาเครื่องเรื่องเสาเสาเดียวอาจจะมีแค่เสาเดียวแต่ไม่ใช่เลดคู่
อ่า อ๋อ
มันมีหลายอย่าง
โอ้
จนมามีเสาคู่หลังคู่อะไรเงี้ย
อ๋อคือมันเป็นคล้ายๆ
แล้วก็
option เสริมของรั้วไปแล้ว
ใช่ใช่มันเป็นมุมมองแบบ ที่แตกต่างแล้วคราวนี้ก็กลายเป็นว่าอ่ามาทำเป็นไทเทถามว่าสวยไหมสวยผมก็ชอบนะแต่ผมชอบความเป็นคงเดิมของมันมากกว่า
อ่า อ่ะพี่ไอโดยรวมแล้วพี่ไอวิ่งอะไรครับ
คือจริงๆแล้วไม่ได้วิ่งหรอกครับแต่ว่า อาศัยว่าบางวันกลับบ้านเนี้ยถึงเทศกาลเนี่ยผมจะกลับบ้านก็คือกลับบ้านที่สตูลบ้านแฟนก็
โอ้
จะเอาผักอาศัยไปอาศัยที่ว่าไม่ต้องนั่ง คือแต่ก่อนนั่งเครื่องบินที่เราเป็นคนกลัวเครื่องบิน บินทุกแบบเดือนเดือนหนึ่งประมาณสี่รอบห้ารอบเงี้ยแล้วเราก็เสียตังค์แต่ว่าออกรถรัวมาทำ มันไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินไงได้ค่าบรรทุกด้วย
โอ้โห <laughs> พี่ไอ ไม่ชอบนั่งเครื่องบินชอบขับรถรั้ว
เออ
เออเอา
เออ
เออแปลกเลย
มันมันได้ค่าบรรทุกไง
อ๋อเออแปลกแปลกชอบชอบชอบ
ใช่ไหม ได้ค่าบรรทุกจากเมียด้วย
เออไม่ชอบ
แต่แต่เครื่องบินอ่ะไอ้นี่มันเป็นความชอบเรา
เป็นความชอบนะเห็นพี่เห็นพี่ตังก็บอกหนูอยู่ว่าพี่ไอมีรถเยอะมากแต่ไม่ใช้ใช้แต่คันเนี้ย
<laughs> ใช่ครับรถมีหลายคันเหมือนกันครับพวกรถเก๋งอะไร
แต่จะไม่ใช้
ไม่ได้ใช้ครับแค่นั้นแหละ
เป็นความชอบนะครับภายในหน่อยพี่ไอ โอ้นี่ภายในนี่มันสไตล์ racing เลยนะพี่ไอ
ภายในก็จะมี ก็มีบูธของพิตาลครับ
อ่า
แล้วก็ smart gauge ของโปรสปีด แล้วก็มีพวงมาลัยครับของนาดี้ จอเปลี่ยน
อืม
เบาะเป็นบิดของวอก้าหลังคาร์บอนครับ แล้วก็มี smart เอ้ย Defi ของเอฟดี
อืมอันนี้ก็คร่าวๆภายในนี่ก็สนองราคาอยู่ใช่เรื่องอยู่นะ
ก็หลายบาทอยู่ครับ
เอาเอาเอาเรื่องอยู่ ถามหน่อยว่า เราเอาอารยธรรมพวกนี้เข้ามาใส่แล้วเวลาใช้งานจริงนี่ ความรู้สึกมันเป็นไงพี่
มันก็ภูมิใจอะพี่
สำหรับเหมือนกับว่าเหมือนขับขับรถซิ่งอ่ะ
มัน มันภูมิใจที่ว่า คือ มันเป็นความฝันของเราเลยแหละไอ้รถล้วนเนี่ยคือมันชอบจริงๆต้องคนชอบจริงๆนะพี่นะถึงจะทำได้ผมเองก็ คนหนึ่งอะที่ว่าชอบอะ
เรามาดูทีเด็ดของรถคันนี้ดีกว่าเนาะว่าที่มันเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ที่แต่งยังไงให้มันคุ้มค่ากันไปเลย โอ้โห รถคอกเปลี่ยนไป
ได้ครับได้
รถคอกเปลี่ยนไปแล้วชั่วโมงนี้พี่ไอ้
คือคันนี้ต้องบอกว่ารายละเอียดเยอะมากพี่
รายละเอียดเยอะมาก
ใช่
พี่ไอ้ลง detail หรือว่าสื่อสารกับพี่ตาลยังไงครับกับแนวการแต่ง
คือ เริ่มแรกเลยนะ เอาแบบตรงๆเลยนะ
อืม
แอบดูเพจเขาก่อน
<laughs> แน่นอนมันต้องมีการศึกษาใช่ไหม
ใช่ แอบดูเพจเขาก่อน
อ่า
แล้วเราเป็นการเราชอบงานสี งานสีแล้วพี่ตังก็ทำได้ลงตัวมาก เคยทำสเต็ปโบเดียวแล้วครับสเต็ป
อ๋อรถคันนี้คือก็ทำสเต็ปโบเดียวเหมือนกันแล้วตอนนั้นมีการแต่งห้องโครงห้องเครื่องอะไรยัง
ใช่ครับ ใช่ มีครับมีมี
มีแล้วเหมือนกัน
ก็คือเห็นรถคนอื่นเขามีโบคู่ แต่อยาก
ตามกระแสนะชั่วโมงนี้แม่งต้องเทอร์โบคู่
ใช่ แต่อยากทำเป็นรถรั้วก็เลย คุยกับพี่ตาล ตอนแรกก็ไลน์คุยกันเนาะ ไลน์คุยกัน เออน้องก็เอารถเข้ามาสิอะไรประมาณเนี้ย ผมก็บอกได้ครับได้ครับแล้วก็ถามผมว่าทำอะไรบ้าง ผมก็บอกว่าทำหมดเลย
ทำหมดเลย
ใช่ผมก็เลยบอกว่าเอาของเก่าออกออกให้หมดเลยแล้วก็พี่พี่ตาล ผมอยากได้อย่างเงี้ย
อืม
ข้างล่างสามพัน เป็นโบสามพันต่อซีซีข้างบนเป็น
อ่า
เอฟ ห้า
อ่า
ก็คือทำให้มันวิ่งได้อยากได้โปรเจกต์โบสองลูกให้มันวิ่งได้แต่ว่าอยากได้รายละเอียดทุกจุด
เอาทุกจุดเลย
ทุกจุดคำว่าทุกจุดหมายถึงว่า ไม่ว่าจะเป็นมูลี่หรืออะไรเงี้ยคือ
อืม คือเราจะต้องเก็บรายละเอียดทุกจุดคือว่าเอาให้มันสุดไปเลย
อยากให้ให้ ให้พี่ตาลเก็บรายละเอียดทุกจุด คือทำแล้วก็ให้มันจบไปเลยให้มันให้มันจบไปเลยครับ
ม้วนเดียวเนาะ
ใช่ครับ
หลังจากที่เรารื้อเป็นโทโบรื้อโทโบเดียวออกมาแล้วเราเอาโทโบคู่แล้วทีนี้มีการทำทั้งหมด
ใช่ครับ
เนาะไม่ว่า
ก็คือรื้อรื้ออันเก่าออกหมดเลย
หมดเลยเหรอ
ทั้งชุดเลย
อืม
แม้กระทั่งท่อ <laughs> ท่อด้วยท่อก็คือทุกอย่างอ่ะพี่เหลือเหลือไว้แค่เทอร์โบลูกเดียว ที่ว่าเอาเอากลับมาใช้ได้ที่เหลือก็คือฝาเครื่องฝาเครื่อง
เดิมทีเป็นเอบ้าห้า
ใช่ครับลูกเดียว
อืม
แล้วก็คราวนี้ก็ เก็บหมดทุกอย่างก็คือเก็บหมดก็งานก็จะเน้นเป็น เอช พี ดี กับ พี พี อาร์ ซี ครับ
อืม
ของพี่ตาลก็ตอนแรกว่าจะเอาสีทอง คุยไปคุยมาพี่ตาลก็บอกว่าสีทองอ่ะเดี๋ยวมันจะ มันจะออกเหลืองก็เลยใช้หัวจิ้งสีส้มก็เลยคุมโทนเป็นส้มดำประมาณนี้
มาแล้วพี่ตาลพี่ตาลสวัสดี
นี่ครับ
ต้องให้พี่ตาลเป็นคนบอกรายละเอียดนะพี่ไอ้เนาะเพราะว่าการจัดสรรห้องเครื่องนี่คือพี่ตาลบอกรายละเอียดได้ดีที่สุดพี่ตาลเอาลุยเลย
ครับ เริ่มมาเหรอ
อ่าเขาว่ารถคันนี้มา คุยกับพี่ตาลพี่ตาลบอกว่าเอามาอย่างเดียวเลยเขาก็บอกว่า ทำชุดใหญ่
อืมทำใหม่หมดเลย
ทำชุดใหญ่นี่คือทำอะไรใช่ไหม
ทำใหม่หมดเลย ตั้งแต่ทำสีห้องเครื่องแหละ เพราะว่าทีแรกห้องเครื่องมาเป็นสีดำมั้ง อันนี้ก็เลยทำให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเสร็จแล้วก็ เป็นเทอร์โบคู่ แล้วก็ชุดอินเตอร์ทำใหม่ คอยดงไอดีทำใหม่หมดเลย แล้วก็จะมีพวกสายเบรก สายเบรกสายคลัตช์อ่ะ ก็เปลี่ยนให้มันเป็นโทนสีเดียวกับที่เขาต้องการก็คือจะเป็นดำทอง เนี่ยครับ แล้วก็อย่างพวก
อันนี้นะเป็นชุดระบบ
อ่า อันนี้ถังน้ำมันเบรก แล้วก็สายเบรก อันนี้สายหม้อลม ก็ทำตามตามสีที่เขาต้องการนะครับ แล้วก็พวกแผ่นปิดไทเทเนียม อะไรพวกนี้ครับ ปิดตามรูที่ว่าเป็นรูสายไฟเดิมอะครับ
คือเราเก็บรายละเอียดรอบๆไปก่อน
ครับเก็บรอบๆไปก่อน
อ่าก่อนที่จะมาลงที่เครื่องใช่ไหม
อ่าครับ ตัวเครื่องนี่คือจริงๆอ่ะเครื่องอ่ะเอามาเราก็ทำสีฝาครอบวาล์วไว้รอหมดแล้ว แล้วมาถึงเราก็ใส่ใส่ใส่อย่างเดียว แล้วก็จัดชุดตามสีที่เขาต้องการอย่างเงี้ย อย่างพวก ถังน้ำอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็พวกแป้นคอน้ำ ล่างบน ทีนี้ก็จะเป็นพวกระบบน้ำมันเขาก็ก็มีมาแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ใส่กรอง กรองน้ำมันให้มันสวยงามขึ้นนะครับ อ่า อย่างอื่นก็หลบลงล่างไป แล้วก็พวกถัง power พวกอะไรพวกเนี้ย
อันนี้คือเป็นชุดท่ออินเตอร์ที่ทำท่อร่วมไอดีใหม่
อ่าทำท่อร่วมไอดีใหม่ครับ ให้มันออกมาข้างแล้วก็เฉียงนิดนึง
อันนี้เป็นสี
อันนี้อันนี้เป็น anodize
ครับ
ครับ แต่ผิวว่ายิงทราย แล้วก็ anodize เป็นสีดำแล้วก็ยิงเลเซอร์ ทั้ง ทั้งสี่ห้าชิ้นนี้เลย
ชุดหม้อน้ำ
หม้อน้ำลูกค้ามีมาครับ
เออใช่
ไป
อันนี้
น้ำไม่จับ
อ่า อันนี้ลูกค้ามีหม้อน้ำมา ก็จะแก้ตำแหน่งเรื่องที่ว่าเป็นยึดแผงแอร์อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จัดสายแอร์ใหม่ เพราะว่าทีแรกมาก็จะจะจะเป็นเดิมมาแปลงมา อ่า ก็เลย ก็เลย เดินสายเดินอะไรใหม่หมดเลย พวกเดินสายพวกนี้จริงๆมันก็ต้องทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็ทำ เพราะว่าอันนี้ก็คือตัดต่อจากของเดิม ให้มันลงตัวครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำสายใหม่ไปเลยเนี่ย มาไปใกล้ทางท่อไอเสียท่อร้อนอะไรพวกนี้ และอีกอย่างหนึ่งตรงนั้นมันจะชิด ก็เลยบางทีก็ต้องผสมผสานกับเดิมด้วยเนี่ยครับ ก็เลยแอบลงล่างไปจัดใหม่เพื่อนเนี่ย
อ๋อ
เพื่อนชื่อพี่หมักอ่ะเขาก็ทำแอร์โดยตรงอยู่แล้ว อย่างรถที่ทำทุกคันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำหลังหรืออะไรพวกนี้ผมก็ให้เขามาทำนะ คือบางอย่างอ่ะเราอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับพวกตัวเนี้ย แต่เราไม่มีความรู้ทุกอย่างหรอก อย่างแอร์เนี่ยผมก็ให้เขามาดูระบบที่ว่าตรงไหนที่มันควรจะอยู่กับความร้อนได้ ตรงไหนอยู่กับความร้อนไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะจัดการให้เรียบร้อยเลยครับ ก็ก็ต้อง ต้องให้ช่างเขามาทำครับตรงเนี้ยเพื่อนกัน
บางทีมันมีรายละเอียดบางทีไปวางไปไว้เสร็จทีนี้แอร์ไม่เย็นตายเลย
ใช่ครับ ไม่เย็นนั่นแหละครับ แล้วพวกแอร์ที่เป็นแผงเล็กเนี่ยปัญหาเลยอย่างวัยรุ่นบางทีชอบเบิ้ลตัดเล่นอะไรพวกเนี้ยถ้าเราไม่ปิดแอร์หรือว่าแอร์มันร้อนเนี่ยมันทำให้การ
อืม
flow ทิ้งของพวกไดเออร์หรืออะไรพวกนี้มันมี เหมือนกับ ระเบิดออกอ่ะอ่าเป็นการ flow ทิ้งเพราะว่ามันมันระบายความร้อนไม่ได้
อ่ะเรามาลงกันที่รายละเอียดของเทอร์โบกันหน่อย
เทอร์โบก็เหมือนเดิม พี พี อาร์ ซี ทั้งคู่ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็น สี่สิบเอ็ด มิล
ครับ
สี่สิบเอ็ด มิล แล้วก็จะเป็น เอฟ ห้าสิบห้า
ครับผม
ครับ ก็ wastegate เหมือนเดิม เป็น wastegate
ฝาจีบ
อ่า wastegate ฝาจีบแยก สามสิบแปด มิล
อ่า
อันนี้ก็จะเป็น พี พี อาร์ ซี เป็น wastegate กระป๋อง ซี เอ็น ซี ครับ ส่วนสายเนี่ยก็จะเป็นสายถักหมดเลย เพราะว่ามันจะได้แข็งแรงแล้วก็ ทนไปเลย
ครับผม
สายระบบไหลกงไหลกลับน้ำมันเทอร์โบอะไรพวกนี้ครับ
อันนี้คุมบูทอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตาล
คันนี้รู้สึกจะใช้แค่สี่สิบห้าป่ะ
สี่สิบห้าไม่เกินห้าพอ
สี่สิบห้าไม่เกินครับ เพราะว่าเป็นรถบรรทุก ถ้า boost เยอะแล้วบางทีเขาก็ไม่บรรทุกเยอะหรอก จริงๆผมว่าขับหล่อมากกว่าคันนี้ <laughs> ไม่ได้บรรทุกหรอก แต่ว่าเขาก็
พี่ตาลรู้ไหมพี่ใหญ่เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
อืม
ทำรถคันนี้มาเพราะอะไรรู้ป่ะไว้ขับไปสตู เพื่ออะไรป่ะลิงหนีการขับไอ้ลิงลิงหนีการนั่งเครื่องบินดูเขาดิเออ
รถเขามีหลายคันนะแต่เขาเลือกที่จะขับรถคอกเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจอะเขาก็มีรถหลายคันนะแต่เขาชอบที่จะขับรถคอกเนี่ย
เออ
เออ
อ่าความชอบเขาบอกความชอบเขาอันนี้คือเป็นหนึ่งความใฝ่ฝันของเขานะครับ
อืม
อืม นี่เก็บรายละเอียดทั้งหมดเลยนะ
รางไหลกลับอันนี้แป๊บหัวฉีด อันนี้ชุดรางไหลกลับอะไรพวกเนี้ย
อืม
สายระบายนี่ก็เหมือนกันบางคนบอกว่าไอ้สายระบายเนี่ยบางอันนี้จะเป็น เอ เอ็น สิบสอง
ครับ
diameter รูมันอ่ะมันไม่เล็กกว่าเดิมแต่บางทีถ้าสมมติว่าเดิมๆมาเนี่ยเป็น เอ เอ็น สิบ เนี่ยมันเล็กกว่า standard ถ้ามันระบายไม่ทันเนี่ยยิ่งถ้าเกิดว่าบางทีรอบมันสูงขึ้นเนี่ยระบายไม่ทันเนี่ยไอ้พวกน้ำมันที่มันจะออกใบหน้าใบหลังหรือว่าอะไรพวกนี้มันมี อันนี้จะเลือกเป็น เอ เอ็น สิบสอง เลยตรงรุ่นเลยก็คือมันจะได้ใหญ่หน่อย อย่างพวกสายระบายพวกนี้พวกอะแดปเตอร์อะไรพวกนี้ไม่ต้องไปตัดไปเจียกับหางปลาเดิมเลยก็คือดันเข้าไปแล้วขันสองตัวนี้บีบให้ได้เลย
อืม อืม
ครับ
พี่ตาลถามเลยอ่ะ พี่ไอเขาบอกว่ารถคันนี้คือทุกอย่างที่เป็นหัว fitting
ครับ
ใส่ทั้งหมดได้ อ่ะ
ที่เป็นสายก็คืออยากได้เป็นหัว fitting ทั้งหมด
เขาสั่งเลยว่าเขาเอา fitting ทั้งหมด จริงๆบางอย่างอ่ะผมว่ามันไม่จำเป็นผมก็ไม่ใส่นะ เพราะบางทีถ้าเกิดเราใส่มันเยอะเกินไปอ่ะมันก็มันก็ไม่โอเคครับอย่างเนี้ยอย่างถัง power จริงๆเนี่ยองศาเนี่ยมันก็ใส่หัวตรงได้แต่ว่าเราก็เลือกที่ว่าเป็นอย่างเงี้ยมันก็ลงตัวแล้วมันดูไม่ยาวเกินไปไม่อะไรเกินไปเงี้ย ความลงตัวอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยเขาเน้นเลยเขาบอกเขาขอเป็น
อืม
fitting จริงๆก็จะทำตรงนี้ให้แหละแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าเราทำตัวนี้ไปเป็น fitting แล้วเรื่อง service อ่ะเรา คือเขาทำรถซิ่งอ่ะไม่ได้รถจอดถ้าเกิดเวลาเขาไป service หรืออาจไปโมเพิ่มเรื่องของฉีดอะไรพวกนี้มันจะยุ่งยากตรงนี้ว่าร้านบางร้านที่เขาแต่งเครื่องยนต์หรืออะไรพวกนี้เขาอาจจะไม่มีประแจที่เป็นอลูมิเนียมสำหรับ ถอดพวก fitting มันก็จะเสียหายแล้วมันก็จะนั่นเราก็จะเอาแค่จำเป็น
มันเป็นปัญหาเลย
อ่ามันเป็นปัญหาตรงที่ว่าไม่งั้นก็ต้องมานั่งเปลี่ยนเนี่ยอีกมันก็จะกลายเป็นเสียแล้วเสียเล่าไป
อืม
ก็คือเอาเท่าที่จำเป็นนะครับ
อืมครับ
อันนี้เขาเน้นใช้งานแหละขับเที่ยว
ถามนิดนึง รถคันนี้เสร็จไปเคยนำว่าใช้หัว fitting เท่าไหร่
ไม่บอกได้ไหม
กี่หัว
กี่หัวไม่เคยนับอะครับแต่ว่าอันนี้ อันนี้ไม่แพงเท่าไหร่หรอกชุด fitting อ่ะเพราะว่า ระบบเบรกเขาก็ไม่ เอ บี เอส ด้วย
อ่า
อ่าแต่ว่าถ้ารวมถังเบรกอะไรด้วยมันก็แค่ประมาณหมื่นสองกว่าบาท เฉพาะชุดสายเบรกนะเพราะถ้าเกิดไม่รวมถังเบรกก็ไม่ไม่ไม่ถึงหมื่นถ้าเป็น เอ บี เอส คันที่แล้วมันจะหมื่นสองใช่ไหม อันนี้มันไม่ เอ บี เอส มันก็จะถูกหน่อยแต่ว่าที่คิดเข้าไปก็คือมันจะมีรวมถังรวมนี้รวมไปหมดเลย นั่นแหละครับ
รายละเอียดคร่าวๆของเครื่องยนต์ตัวนี้ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้ครับพี่ตาลโทโบคู่แบบนี้ครับเอาแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
แบบนี้เลย
ผมว่านู่นแหละครับประมาณแสนกลาง
แสนกลางๆนะครับ
อาจจะเกินหน่อยแสนหกอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือราคาจริงใช่ไหม
ราคาจริงครับ
ราคาที่ไม่ได้ให้พี่ไอซ์บอกว่าหลบเมียนะ
หลบ ผมบอกเลยขนาดเขาขับรถคอกผมเห็นเขาก็ไปกับเมียกับลูกเขาน่ะนี่ก็มานะ
แต่เขาไม่บอกราคาพี่ตาลเขาไม่บอกราคาเมียเขาบอกทั้งคันเนี่ยพี่ตาลเขาบอกทั้งคันเนี่ยแสนกว่าบาท
ฮะ เกมเลย เกมแล้ว
เกมแล้ว
ไม่หรอกมันเป็นตามจริงอยู่แล้ว
อืม
ถ้าผมแสนละบาทเขาก็ว่าโกหกแล้วที่อื่นทำแพงกว่านี้
อันนี้ก็อยู่ ถ้าเพื่อนๆสนใจงานแบบนี้ของทาง เอช พี ดี ก็อยู่ที่ประมาณแสนกลางๆ
ครับ
อ่าก็อยู่กันที่รายละเอียดจุกจิกจุกจิก
อยู่ที่ของนะครับพวกนี้เวลาทำก็จะเขียนรายละเอียดแจ้งอยู่แล้วว่าทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างจะแจ้งให้รู้ก่อนเลย
แต่ถ้าว่าเราเรามาเริ่มใหม่หมดเลย
โอ้ยก็มีเกือบสองแสนแล้วมั้งถ้านั่นเพราะว่าถ้ารวมหม้อน้ำอ่ะอ่าเพราะว่า ทำสีอุดรูเก็บสายไฟอ๋ออันนี้เก็บสายไฟมาแล้วนี่
ใช่ถ้าว่าถ้าว่าถ้าว่ารวมรวมตรงนี้
เก็บสายไฟมาแล้ว รวมสองแสนสองแสนแหละ
สองแสนกว่าครับ
สองแสนกว่า ก็ทำแพงด้วย
วุ่นวายมากเลยสำหรับการเก็บสายไฟ
โอ้โห
REVO นะเพราะว่า ถ้าเก็บไม่ดีคือแบบ ไม่ดีเลยนะ
อ่า ไม่ดีเลยไม่ดีเลยแล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้ถ้าถ้ากล่องก็ต้องมีกล่องกล่องพ่วงกล่องอะไรด้วยถ้าไม่มีนี่ไม่แรงเลย
เราก็ได้ข้อมูลพอสังเขปสำหรับรถคอกคันนี้ยังไงพี่ไอซ์ขอขอบคุณมากนะที่ขับรถมาให้เราได้ยนต์โฉมแล้วก็ขอขอบคุณพี่ตาลที่ประสานงาน
ครับ ครับ
ให้พี่ไอซ์มาให้ผมได้แล้วเพื่อนๆได้รับชมกัน
ครับ ได้ครับ
สำหรับสาวก REVO รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ไปเลยผมบอกเลยว่าคันนี้สุดจริงขอบคุณมากครับทั้งคู่เลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ